เมอร์นะครับวันนี้ผมก็จะมา รีวิวบ้านใน Roblox กันนั่นเอง วู้ฮู้ ซึ่งบ้านนั้นก็ไม่แบบ ยาวเลยนะครับ ไปดูในตัวบ้านนะครับ มีบ้านผมนะเพิ่งสร้างสดๆเสร็จใหม่ๆร้อนๆเลย ดูครับนี่ก็เป็นเตาเตา ลองผิวเนี่ย นี่มันจะเปิดไปนานนะเดี๋ยวบ้านไฟไหม้ จิบห้าปิดปิดปิด เก็บเรียกดับเพลิงมา นี่นะครับก็จะเป็นโซนของ อะไรไม่รู้นะเปิดไป ล็อกบ้านไม่อยู่ ปิดไหม ที่ปิกนิกนะครับ โอเคเอาเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะ แฮมเบอร์เกอร์ ว้าว อยาก นี่ก็เป็นเตาเผานะ นี่ด้วยอันนี้ด้วย พอก่อน พอก่อน ให้ปิดไฟด้วยดิเดี๋ยวไฟไหม้ เลขหนึ่งเก้าหนึ่งมาไม่ทันนะ โอเคเสร็จแล้วไปแล้วไปดูโซนต่อไปกันเลย ครับนี่เป็นโซนหลังบ้านนะนี่เป็นเครื่องตัดหญ้าไว้ตัดหญ้าครับ เวลาไม่มีคนรับใช้นี่ก็จะเป็นที่ไว้ตีกอล์ฟเล่น ไปดูไม่มีคนกดกระดิ่งใช่ปะ โอเค เข้าไปในบ้านหน่อยสิ ไม่มีใครกดกระดิ่งเหรอ เสียงอะไร ตอนนี้หกโมงนะก็ต้อง ไม่มีใครแจ้งเลย เข้าบ้านแป๊บ ทำไมบ้านเราเข้าไม่ได้ เพิ่มเราเสียงเลย ไปหน่อยจะเข้าบ้าน มีคนยิงกันนี่ ปิดไป ไปดูชั้นสองเลยเพื่อ ยังไม่เสร็จ นี่เป็นแบบเป็นแบบลองรถ ไอเด็กคนนี้มันขึ้นมา เพราะมีเพื่อนร่วมชาติมาเยี่ยม หวัดดี อันนี้เพื่อนร่วมชาติหรือโจรก็ไม่รู้นะครับ แบบนี้ ต้องแฮะไม่เอา ไม่เอาจะใส่ชุดทหาร แต่งตัวแบบ ทรงผมต้องมาเก๊กกัก บอกบอกว่าให้รู้บอกบอกว่า โจรบ้านี่เป็น วัดดีประตูชั้นสองนี่นะครับ เป็นโจรไม่แน่ไม่รู้สิแฮกเกอร์มันมีคนมาบุกบ้านตูซะแล้วไป ให้ไปครับ ให้ทุกคนนอกบ้าน คิดบ้านนะครับ ก็รีบปิ้งก็นอนนะครับนี่เป็นเตียงนอนนะ สองเตียงนะ เป็นโต๊ะคอมนะครับ นี่เป็นห้องน้ำ ปวดห้องน้ำพอดี มีความสงสารความมาครับนี่เนาะ ใครมายิงปืนในบ้านเราเนี่ย ต้องจ่ายกับมันใครว่านี่ ถูกปล้นว่างั้นไม่เป็นไร ขึ้นมาแล้วขึ้นมา ทำห้องนี้แล้ว น่าเราสุกปล้นเราไม่สนใจครับ เพราะไม่มีไม่มีคนช่วยเลยไม่มีทนายทนาย ปันคงก็ไม่มีนะครับ เซฟถูกปล้นไปแล้ว เซฟถูกปล้นไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวจะมาล้างเคสพวกนี้กันนอนกันนะครับ เราจะจะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยว เปิดทีวีหน่อยดิเฮ้ย มันไปปล้นเราไม่สนใจ นะ นี่ไปอ่ะ เป็นห้องครัวนะ จะขึ้นชั้นบนขึ้นไม่ได้เหรอ นี่ขึ้นได้ น้อง มีคนเอาเตียงนอนวางไว้ตรงนี้ กลายเป็นวิธีออกบ้านเลย เฮ้ยได้ด้วย เจ๋งกระดิ่งแมวไปเลย ต้องมาล้างแค้นมัน สีแดงมันอยู่ไหนวะ ปิดบ้านดีกว่าปิดตัวลงปั๊บ เออมันปิดบ้านนี้แล้ว แล้วกดกากบาทบ้าน เรียกถูกต้องแล้วบ้านให้เราต้องรอ จะไปสร้างบ้านที่นั่นไม่เอา ไม่เอา โก ต้องสร้างบ้านนี้เราตั้งกี่ โมงแล้วเนี่ย สองนาทีเหรอ หนึ่งนาทีเหรอ เอาเป็นเลือกบ้านกันนะ เป็นบ้าน เล็กๆ อันนี้หลังนี้ อันนี้เป็นแบบบ้านโฮส สเตชัน เย็ดเด้ เป็นบ้านโฮมสเตชัน หนึ่งนาทีนะก็ เบ๊ะ ไปเกมมันอีกมาบังอามาขโมย บ้านเราได้ยังไง ไอ้ต้องเอาแบบไหน ไปป้อมโจร ทำไมเราไม่มีเงินมาให้ บ้านเราเนี่ย เอาบ้านดิ ตีดิงไม่ใช่กระดิ่งอ่ะ ไปดูบ้านเราก่อนครับหนึ่งนาทียัง ทำงานรถก่อน วันยิงระเบิดไป เป็นบ้านหลังนั้นแหละ ได้เป็นลาแล้ว ทำบ้านใหม่ ฟังอยู่ฝั่งนี้อ๋อก็ว่า อืมเอาทำไมอ่ะ เรากดคลิกบาเร็วไม่ได้คลิก มันก็สู้ก็ไปใกล้ตีนมึงไม่ไม่นอน ช่วย มามันเลือกบ้านมา อ้าว อ้าว อ้าวตายแบบ ต้องมาหา เฮ้ย พยาบาลนะเว้ย เฮ้ย ต้องไปสอดแนม ผ่านพายุไปบ้าน บ้านหลังนั้นที่เราเลือกมาไง นี่ โอ้ย ค่ะ หมุนไม่ได้หมุนหน้าจอไม่ได้ โอ้ย หมุนไม่ได้เลยปักพอน มาเป็นบ้านสไตล์แคมป์ปิ้ง เป็นที่เล่นเหมือนเมื่อกี้ เอา จากคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ต้องไปดูให้หมด เลื่อนหน้าจอก็ไม่ได้ นี่ก็ลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ บาย
Drop tonight.